สวัสดีครับผมเพื่อนๆ นะครับผม โจ๊กแสนสนุกนะครับ วันนี้นะครับผมอยากจะมาขอแนะนำนะครับ This is a แคบหมูนะครับผม เจ้านี้นะครับผม เป็นเจ้าที่อร่อยที่สุดเลยนะครับ ในอำเภอสารภีนะครับผม หรือว่าอำเภอสารภีบ้านผมนะครับผม เจ้าของเปิ้นจื้อว่า น้าแดง ฤทัยชัยวงศ์นะครับผม นี่นะครับผม ถุงน้อยๆ อี้นะครับผม แต่ว่าเต็มๆ เนี่ยนะครับ ราคาอยู่ตี้ ห้าสิบ บาทนะครับผม นี่ คนสารภีนะครับ ถ้าสนใจนะครับ โทรไปได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เจ็ด สี่ สอง สอง ห้า แปด นะครับผม เจ้านี้การันตีความอร่อยนะครับผม อร่อยมากๆ อร่อยจนต้องซื้อกินทุกอาทิตย์เลยนะครับผม นี่ครับผม อย่างใดก็ขอฝากแคบหมูเจ้าดังเจ้าลำไว้ตวยนะครับ อันนี้ดั้งเดิมสุดๆ เลยนะครับ ไม่ปรุงรสนะจ๊ะ อร่อยจริงๆ จ้า